ฉายา Fantastic Fighter ใครก็ตามที่สวมใส่ฉายานี้จะมี Special Ability Attack บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็น Q W หรือว่า E ใช้เวลากี่วันในการทำ และมันทำยากไหม ต้องทำยังไงบ้าง ฉายานี้จะทำให้ E แรงขึ้นขนาดไหน โจ๊กจะตายภายใน สามสี่ ทีได้จริงหรือเปล่า และทำวิธีไหนได้ฉายานี้เร็วที่สุด แซดโก ที เอช เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนรับรองโคตรเด็ด แซดโก ที เอช เขามีบริการเติมออนไลน์แบบมีเว็บ แซดโก ที เอช ถ้ามึงอยากจะเติมตอนตีสองตีสามตีสี่มึงก็เติมได้เพราะเขาเป็นระบบอัตโนมัติไงล่ะพวก โอเค กูจะไม่พูดพร่ำทำเพลงและบอกมึงอย่างละเอียดที่สุดแล้วไวที่สุดเข้าใจง่ายที่สุดกระชับที่สุดตอบทุกคำถามบอกทุก trick มา อันดับแรกมึงมาที่มนุษย์ลำโพง แล้วมึงก็เช็คก่อนเลยว่ามึงขาดอะไรบ้าง คลิกที่ Challenge Mission Chapter หนึ่ง ดูดิว่ามึงครบหรือยัง ถ้ามึงทำครบหมดแล้วมันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้ ก็คือสำเร็จหมดแล้ว ส่วนอันไหนที่มึงยังไม่ขึ้นสีเขียวหรือยังไม่สำเร็จ มึงก็ไปทำซะ แต่ส่วนใหญ่เลยนะ ส่วนใหญ่ที่จะไม่ครบกันคือ พี วี พี Item และ พี วี พี Team แต่ถ้ามึงขาดทั้งสองอย่างนี้ มึงสามารถทำพร้อมกันได้เลย โอเค มึงกดเข้าไปห้อง พี วี พี สังเกตนะมันจะมีชื่อห้องแบบนี้เต็มไปหมดเลย ทำฉายานิ่งฉายายาวๆ ซึ่งให้มึงเลือกห้องที่มันสองสองขึ้นไป และต้องเป็นห้องที่มีปรับสมดุลทีมอัตโนมัติเท่านั้น ไม่งั้นมันไม่นับ มันก็จะเป็นห้องสามนาทีให้มึงยืนโง่ๆรอเวลาจบและนับหนึ่งแต้ม ซึ่งถ้ามึงขาดภารกิจแค่ พี วี พี เนี่ย มึงจะลงด่านไหนก็ได้ เข้าด่านไหนก็ได้ เรื่องของมึง แต่ถ้ามึงกำลังทำ mission ใช้ item ใน พี วี พี เนี่ย กูแนะนำให้มึงเลือกด่านสุสานรถ เพราะว่าด่านมันแคบ พอด่านมันแคบปุ๊บกล่องมันจะสุ่มเกิดตรงตัวเราพอดี ซึ่งการทำ mission item ใน พี วี พี เนี่ยไม่จำเป็นต้องกดใช้นะ มึงเก็บหรือว่ามันเด้งเข้าตัวมึงอ่ะก็ถือว่านับหนึ่งแต้มแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามึงเลือกด่านสุสานมันก็จะทำให้มึงประหยัดเวลาและเหนื่อยน้อยลง แบบมึงเข้าห้องไปปุ๊บมึงกด ready แล้วมึงก็พับจอไปทำเหี้ยอะไรก็ทำโอเค หลังจากที่มึงนั่งตาเปียกตาแฉะกด ready ทำฉายามาทั้งวัน จนมึงจบ chapter หนึ่งครบหมดแล้ว มาต่อที่ chapter สองเลย อ้อกูลืมบอก ถ้ามึงเหลี่ยมไปทำ chapter สองรอไว้ล่วงหน้าเนี่ย และ chapter หนึ่งมึงยังไม่เสร็จอ่ะ มันไม่นับให้มึงนะ มึงทำ chapter หนึ่งให้เสร็จก่อน อย่ารู้เยอะไอ้เหี้ย โอเค มึงมาถึงครึ่งทางแล้ว chapter ที่สอง มึงต้องทำการ Double Attack ในโหมด Arcade หรือไม่ก็ พี วี พี สองร้อย รอบใน mission แรก ห้าร้อย รอบใน mission สอง และ หนึ่งพัน รอบใน mission สาม แล้วมึงคิดว่าครั้งที่สี่จะเท่าไหร่ ก็ ห้าพัน ไปเลยดิเหี้ย บอกเลยลงจนอ้วกแตก เออ คือกูจะบอกว่าภารกิจอันเนี้ยมันไม่รวมกันนะ คือถ้ามึงทำภารกิจแรกห้าสิบเสร็จแล้วถูกไหม อันที่สองมาให้ทำร้อยหนึ่งเงี้ย มึงเอาห้าสิบแรกมารวมกับอีกห้าสิบหลังเป็นร้อยหนึ่งไม่ได้นะ ก็คือมึงต้องทำให้ครบจำนวนเต็มของแต่ละรอบเท่านั้น ก็สรุปโดยรวมที่มึงต้อง double attack ให้ครบเนี่ย ทั้งหมดจะเป็นจำนวน หกพันเจ็ดร้อย รอบ แต่ไม่เป็นไรเฮียไม่ต้องท้อเว้ย เพราะยังไงแม่งก็โคตรเหนื่อยชิบหายเลยแหละ <laughs> แต่มึงจะรู้สึกหายเหนื่อยขึ้นมาทันทีถ้ามึงเห็นฉายาที่อยู่บนหัวแบบนี้ เดินไปไหนสาวก็กรี๊ดหล่อเท่เกิน ส่วน trick ในการปั๊ม double ให้มันได้เยอะๆที่สุดก็คือ ลงฮาเลม อันดับแรกมึงดู status มึงก่อน ค่า double มันคืออันไหน มึงถอดซะ เพราะไม่งั้นมอนที่เรา double เนี่ยมันจะตายไวเกินนะครับถ้าเราใส่บวก double ไป ส่วนที่สอง skill double ของสายมึง ถอดซะ ให้มันขึ้นเป็นของดั้งเดิม street หรือไม่ก็ rush โอเค ถ้ามึงทำตามที่กูบอกเสร็จแล้ว มึงไปนั่งทำใจก่อนสักห้านาที เพราะมึงต้อง double จนอ้วกแตก คือที่กูเลือกดันฮาเลมมันเนี่ย เพราะว่ามอนมันเนี่ย กูเรียกมอนทำเหี้ยอะไรวะ เอ็น พี ซี มันเนี่ยถึกกว่าดันอื่นๆนะ ดันอื่นๆแม่งบาง ยิ่ง hotel บางไป subway ไอ้เหี้ยหมอด็อกเตอร์น่ารำคาญ คือผมลองวิเคราะห์มาหมดแล้ว ฮาเลมนี่แหละดีที่สุดแล้ว stage ที่สองเนี่ยมึงตั้งใจฟังกูนะ มึงต้องเม้มหน่อย มึงตั้งใจดูกูดีๆนะว่าต้องทำยังไงบ้าง trick นี้มันยากมาก คือมึงเจอมันปุ๊บ มึงกด E เลย เสียเวลาไอ้เหี้ยตัวเดียวมัน double ได้ที่ไหนล่ะ โอเค stage ต่อไป stage ที่สาม stage นี้ก็เป็น stage ที่เอาไว้ปั๊ม double ได้ดีเลย เพราะว่ามันจะมีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะ ก็คือมึงก็ double double สลับช่องตรงกลางกันไปอะตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างไปเรื่อยๆวนๆไปอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรมาก คือพอมึง double จนชินแล้วเนี่ย มึงลงแบบบ่อยมากแล้วหลายตามากแล้วเนี่ย มึงจะเกิดการชินเองนะ มึงจะรู้เลยว่าช่องเนี้ยแม่ง double ติด ช่องเนี้ย double ไม่ติด stage ที่สี่เจอไอ้หัวเม่นนี่ก็ข้ามไปเลยนะครับ E E จบไปให้ไปไวเลย เพราะไม่งั้นมันกินเวลา มันเสียเวลาเราที่จะไปเริ่มรอบใหม่เข้าใจปะ stage ที่ห้าอันนี้ก็ stage ปั๊ม double ชั้นเยี่ยมอีก stage หนึ่งนะครับผม ก็ปานีตหน่อย คือตอนมึง double ในดันอะในความจริงอะมันจะน่าเบื่อมากเว้ย กูแนะนำเลยนะให้มึงหาหนังหา YouTube หาเหี้ยอะไรดูไว้อีกจอหนึ่งหรือว่าทางซ้ายมือไว้เลย ไม่งั้นนะมึงอ้วก อ่าพอเหลือตัวเดียวแล้วก็ E จบแม่งไปเลยนะครับ เสียเวลา stage นี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ E ข้ามเหมือนเดิม ก็คือ stage ไหนที่มันอยู่คนเดียวอ่ะก็คือ E ข้ามจบๆไปนะครับ ส่วน stage นี้เนี่ย stage ที่เจ็ดอ่ะ หลายคนอาจจะมองว่ามัน double ได้ใช่ไหมแต่ที่จริง ๆ แล้วอ่ะมึงต้องข้ามเว้ย นะเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำให้ดู นี่มันจับไม่ได้เว้ยเหี้ยแม่งก็ถีบอย่างเดียว วิธีแก้ก็คือ E ข้ามแม่งจบจบ stage ที่แปด police มึงก็เดินเข้าไปแล้วก็โป้ง headshot ต่อไป stage ที่เก้า stage นี้เนี่ยมีความแปลกหน่อย คือมึงต้องแยกไอ้สองตัวนี้ออกมาเว้ย ไอ้ตัวผู้หญิงกับตำรวจอ่ะ ไม่งั้นมันจะ double ตัวที่เหลือไม่ได้เว้ยเพราะไอ้สองตัวเหี้ยนี่แม่งขัดตลอดเวลา อ่ะเนี่ยมึงก็ยอมโดนมันถีบจ้ะมึงก็ล่อมันออกมาสองตัวใช่ปะมึงก็ E ปุ๊บไอ้อีกตัวหนึ่งไม่โดนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวล่อใหม่ เราก็ล่อค่อยๆล่อนะค่อยๆล่อมันออกมาปุ๊บอ่าเดี๋ยวโล่งละ E บุ้มโอเค คราวนี้มึงก็จะ double ตัวที่เหลือได้แบบสบายสบาย
สบายสบาย
โอเคก็มาถึงด่านบอสแล้วเว้ยมึง คือด่านนี้เนี่ย trick ก็คือมึงต้องตัดเลือดบอสให้เหลือครึ่งหนึ่งของหลอดสีเหลือง เพราะมันจะทำให้มอนอีกชุดหนึ่งเนี่ยมัน spawn ขึ้นมาไง ก็คือมันจะทำให้แบบมี เอ็น พี ซี ให้มึง double มากขึ้นและง่ายขึ้น อ่ะเดี๋ยวมึงดู มาถึงปุ๊บมึงดูเชิงก่อน โอเค หลบปุ๊บปุ๊บมึงดูหลอดนะ โอเคครึ่งมึงปล่อยเลย เห็นนะ จะมีจะมีชุดหนึ่งเกิดมาเลย ทีนี้มึงก็ double double ไปเรื่อยๆ แต่ด่านนี้เนี่ยมึงมึงต้องกด double ให้ไวหน่อยนะแบบอย่ายืนอย่ายืนตรงพื้นนานอ่ะ เพราะว่าบอสแม่งน่ารำคาญใช้ได้อยู่อ่ะ คือด่านนี้เนี่ยมันก็จะเป็นด่านสุดท้ายให้มึงปั๊ม double แล้วนะ คือมึงก็ต้องเก็บ double ให้ได้มากที่สุดนะ แบบว่าอย่าเผลอไปตีมันหรืออย่าเผลอไป E มันเด็ดขาดนะเว้ย เพราะมันทำให้มึงได้ double น้อยลง มึงก็ double double ไปเรื่อยๆจนแบบมันหมดแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวบอสตัวเดียวมึงก็ E ยัดเลย ซึ่งตอนที่เลือดบอสมันหลอดแดงอ่ะ มันจะเสกไอ้พวกหัวโลนขึ้นมาเว้ย แต่มึง double มันไม่ได้นะ เพราะไอ้พวกตัวถีบอ่ะอย่างที่กูบอกอ่ะที่เราข้ามไง คือมัน double ไม่ได้เว้ย มันน่ารำคาญ มึงก็ฆ่าบอสทิ้งไปเลย ไม่ต้องสนใจมัน จบหนึ่งรอบ ซึ่งเวลาต่อดันเนี่ยเฉลี่ยก็คือประมาณ สิบ นาทีนะ รวมฉากรอโหลดก็ประมาณทั้งหมด สิบสอง นาทีเว้ย และเฉลี่ยต่อหนึ่งดันเนี่ย สิบ นาทีเนี่ย ส่วนตัวกูนะ กูทำได้ประมาณร้อย double ส่วนถ้ามึงทำได้เยอะกว่ากู หรือว่ามึงทำเวลาได้น้อยกว่ากู แล้วก็ได้เยอะกว่ากูด้วย มึงก็ลองเอาไปคูณกันดู สมมติว่ากูทำได้ สิบสอง นาที แต่กูทำได้ร้อยรอบ กูก็เอา สิบสองคูณสิบ แล้วมึงก็นั่งคำนวณดูว่านาทีที่มึงจะต้องลงอ่ะ มันรวมกันแล้วได้กี่ชั่วโมง อ๋อ มึงอย่าลืมเอาถังขยะไว้ข้างๆตอนมึงเล่นด้วยนะ เอาไว้ทำไมอ่ะพี่ เอาไว้ลองอ้วกมึงที่มีแต่ double เต็มไปหมดท้องไอ้เหี้ย หกพันเจ็ดร้อย ทีอ่ะ โชคดีนะไอ้สัตว์ ส่วนผม ISU ก็ได้มันมาครอบครองแล้วในที่สุด หลังจากที่กูอ้วกไปประมาณ แปดร้อยแปดสิบแปด รอบได้ สองวันสองคืนเต็มๆ ที่ในหัวกูมีแต่ double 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 และก็ double โฮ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 มาเดี๋ยวกูลองไป E ให้มึงดูดีกว่า เพราะว่าเรากูใส่แล้วเนี่ยมัน E แรงขึ้นจริงเปล่า เผื่อมึงจะมีกำลังใจขึ้นมาบ้าง มีกำลังใจในการทนอ้วกแตก และค่า special ในตัวกูตอนนี้ก็มีทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบเอ็ด เอส พี ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ขาดอีกนิดเดียวเองก็ได้ E สองทีแล้วไอ้เหี้ย ส่วนของก็ประมาณนี้นะ มีแบบพวกฉลงฉลามบ้าง และก็ skill E มวยไทยบวกแปด มาลองกันที่ดันโรงแรมเลยดีกว่า ปกติอีเจนี่ผม E สองทีนะมาถึงตาย ไหนขอชมพลัง Fantastic เผาเหี้ย อุ้ยแม่จ๋าโกงเกิน มา มาดูโจ๊กกันดีกว่าว่าไอ้โจ๊กกระจอกเนี่ยมันจะโดนผมกี่รอบตายนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยผม E มาประมาณ เจ็ดแปด รอบนะถึงจะตาย จังหวะนี้ก็เปิดก่อนเลย อืมโดนด้วยจังหวะแรก ตัดขาโดน โดน เอ้ย ตายแล้ว สามที สามทีโจ๊กล่วง โอ้ my god อย่างนี้มันก็ตึงอะดิ ขออนุญาตใช้เวลาไป สิบสอง วิ ขออนุญาตเก๊ก ขออนุญาตแอค ถ้ามันมีแรงมากกว่าเอสมันคงให้ผมไปแล้วอะ เออสุดอันนี้ผมขอตัวไปอ้วกก่อนนะครับ ยังไม่หาย